ก็โอเคนะครับมาอยู่กับผม JR Gamer นะครับวันนี้ก็มาเป็น VTuber นะ ก็อาจจะเป็น VTuber ไม่เก่งเท่าไหร่นะ ไม่เก่งอยู่แล้วไอ้เช็ดเป็ด ก็อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ ก็ stream นะครับ อ่ะแล้วทำไมมึงทำปากงั้นวะ ก็ผมอาจจะ stream ไม่ค่อยเก่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ stream เป็น VTuber นะ ก็เป็นแอป ก่อน ไม่มีอะไรมั่งนะครับก็ ช่างไม่เหอะ วันนี้กูจะไม่ เล่นเกมนะจบนะ แจ๊บ เฮ้ยมีคนรู้สองคนเยอะ กด อะไรไลค์แชร์ subscribe ก็ ใครวะคอมเมนต์ดิคอมเมนต์ดิเฮ้ย ติดตามด้วย ก็เป็น VTuber ได้ไม่นานนะ ก็พอดีเพิ่ง stream ผ่านแอปไปแล้วนะครับก็คราวนี้จะลอง stream ผ่าน YouTube บ้างนะครับก็อาจจะ stream ไม่ค่อยเก่งนะครับก็ เป็น VTuber แบบว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ ไอ้เหี้ยทำไมนั่งเป็นงั้นไอ้สัสเอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ ก็ใช้ power bank อยู่ <laughs> สดสมเพชไอ้เหี้ย ก็เป็น VTuber เรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้ เอาจริงเอาจัง ดูดิ มาเงยหน้าปุ๊บ พิมพ์อะไรวะ โอเคไอ้วุ้นตาดำเกมเมงก็พี่ชายกูเองอะ พี่มาอะไร มันแล้ว มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูออกไป <laughs> กูโดนกระทืบชิบหาย เดี๋ยว พิมพ์ดีๆดีไอ้สัตว์เอ้ย ดูมันถามนะ ก็ใครอ่านออกก็อ่านไปนะก็อ่านไม่ออก ว่ามันอยู่บ้านแน่ ใช่ ไม่รู้ไอ้เหี้ยกลัวโดนกระทืบ ใช้ power bank อยู่นะ มันพิมพ์คอมเมนต์เหรอ What the fuck เดี๋ยว พิมพ์ดีๆดิเฮ้ย พิมพ์ดีๆไม่เป็นเหรอ ถามดิพิมพ์ดีๆไม่เป็นเหรอ เดี๋ยวดูดิเสียงอยู่ในระดับไหนวะ ก็ช่างมา ก็ ใช้ power bank ไม่น่าเลยไม่น่าเลย กี่เมกวะ ไม่มีบอกอะว่ากี่เมกอะอ๋อ นำลำ What the fuck ก็กูละปวดหัวจริงๆ กูจะไป มา บายน่ามีคำว่าบายด้วยโอ้โห ตำนำลาอะไร What the fuck you know แสดงว่ามันไปละ M D D ไม่รู้เรื่อง <laughs> M D D ดิ ก็มาพิมพ์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ เหตุการเป็นวีทูเบอร์ หลายคนอาจคิดว่าง่ายแต่ที่จริงแม่ง อยากแม่งมีสองคนแล้วทำไมมึงพิมพ์คนเดียวไอ้สัตว์ เอ้ยเฮียแม่งมีสองคนไม่ใช่เหรอกูเอาไปดูพี่วุ้นดิไอ้สัตว์นั่นมันเหลือคนเดียวแล้วเนี่ยโอ้สมเพช โอเคการสตรีมของไม่เพียงเท่านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะบอกว่านะครับเฮ้ยยังกลัวดิ ไปละบาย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